คือ มันก็น่าคิดนะครับว่าแบบ ความรู้สึกที่เคยรักใครมากๆสุดหัวใจเนี่ย มันกลายเป็นความเกลียดชังแบบรุนแรงไปได้ยังไง เหมือนกับว่าลืมไปเลยว่าเคยรักกันมาก่อน จากเห็นแต่ข้อดีกลายเป็นเห็นแต่ข้อเสียไปหมด วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ดูนะครับ โดยอิงข้อมูลจากบทความหนึ่งที่เขาไปสำรวจทั้งมุมมองทางประสาทวิทยา แล้วก็จิตวิทยาด้วย เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ กลไกเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ คำถามสำคัญเลยก็คือว่าทำไมล่ะครับ ทำไมความรักที่มันเคยหวานชื่นมากๆเนี่ย ถึงพลิกไปการเป็นการเกลียดชังได้ขนาดนั้น เหมือนความจำดีๆมันหายไปไหนหมด เราลองมาดูมุมมองทางวิทยาศาสตร์กันก่อนดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ คือมีงานศึกษาชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ จาก Wellcome Laboratory of Neurobiology เขาทำการทดลองโดยให้อาสาสมัครอะค่ะ ดูภาพของคนที่ตัวเองเกลียดที่สุด
เกลียดที่สุดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนเก่า หรือไม่ก็คู่แข่งทางธุรกิจ หรืออาจจะเป็นคนดังบางคนที่เขารู้สึกไม่ชอบมากๆกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็สแกนสมองไปด้วยพร้อมๆกัน
อ่าฮะ แล้วผลเป็นไงครับ
ผลการตรวจสแกนสมองพบว่าวงจรความเกลียดในสมองเนี่ยมันมีการทำงานหลักๆอยู่ในสองส่วนค่ะ ส่วนแรกคือ putamen ค่ะ ส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับความรู้สึก ขยะแขยงรังเกียจ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเชื่อมโยงกับการวางแผนเคลื่อนไหวหรือการตอบโต้ด้วย
อ๋อ คือไม่ใช่แค่รู้สึกแต่มีเรื่อง action เข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกส่วนคือ insula ค่ะ ส่วนนี้จะตอบสนองต่อความรู้สึกไม่สบายใจ ความวิตกกังวลต่างๆ
เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก คือสมองส่วนอินซูลาที่ทำงานตอนเกลียดเนี่ย มันเป็นส่วนเดียวกับที่ทำงานตอนเรารู้สึกรักหรือแบบหลงใหลใครมากๆด้วยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ น่าทึ่งมากในการศึกษาชิ้นนี้
แปลว่าสมองเราไม่ได้แยกแบบว่าความรู้สึกแรงๆบวกกับลบออกจากกันชัดเจนขนาดนั้นมันเหมือนเป็นสวิตช์คนละขั้วของวงจรเดียวกันหรือเปล่าครับ
มันอาจจะชี้ให้เห็นว่าความรักความเกลียดเนี่ยอาจจะใช้กลไกทางสมองบางส่วนร่วมกัน โดยเฉพาะในแง่ของความเข้มข้นทางอารมณ์นะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ทำงานต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็คือสมองส่วนเปลือกสมองใหญ่ หรือ cerebral cortex นะคะ
อ๋อ ส่วนที่เกี่ยวกับการใช้เหตุผลวิเคราะห์แยกแยะใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนนี้ควบคุมการใช้เหตุผลและวิจารณญาณของเรา ซึ่งผลการศึกษาพบว่าตอนเราตกหลุมรัก หรือรู้สึกรักมากๆ เนี่ย สมองส่วนนี้จะทำงานลดลง
อ๋อ ที่เขาว่าความรักทำให้คนตาบอด
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเราอาจจะมองข้ามข้อบกพร่อง หรือใช้เหตุผลน้อยลงไปบ้าง แต่พอความรู้สึกมันเปลี่ยนเป็นความเกลียด สมองส่วนนี้กลับทำงานหนักขึ้นมากค่ะ
กลับมาทำงานเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ ทางเซเมียเซคิตอเลียซึ่งเป็นหัวหน้าทีมวิจัยเนี่ย เขากล่าวไว้น่าสนใจว่า
จริง ๆ แล้วความเกลียดเนี่ยมันต้องใช้พลังงานทางอารมณ์หรือ passion ไม่ต่างจากความรักเลย
อืม สมองส่วนเหตุผลอาจจะแบบเบาๆลงหน่อย พักผ่อนไปบ้างทำให้เราอาจจะยอมรับข้อเสียบางอย่างได้ แต่พอความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปในทางลบ กลายเป็นความเกลียดชังขึ้นมา สมองส่วนเหตุผลกลับมาทำงานเต็มกำลังเลยทีนี้ ทำให้เราอาจจะย้อนกลับไปประเมินสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็เกิดความรู้สึกโกรธ หรือไม่พอใจในเรื่องที่ตอนรับอาจจะเคยมองข้ามไป เหมือนเพิ่งตาสว่างอะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้ลองมาดูมุมมองทางจิตวิทยากันบ้างนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจว่ามันให้คำอธิบายที่ค่อนข้างสอดคล้องกัน มีดรเจอรี่ไฮสเลอร์ค่ะ เป็นนักจิตวิทยาคลินิกอาวุโส ท่านเสนอเหตุผลไว้ 4 ข้อ ที่อาจจะทำให้เราเกลียดคนที่เคยรักมาก ๆ ได้
มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยคือ ความรักทำให้เราเปราะบางค่ะ การที่เราเปิดใจให้ใครสักคนมากๆ เนี่ย มันเหมือนเราเปิดจุดอ่อนให้เขาเห็น พอเรารู้สึกว่าถูกทำร้ายหรือถูกหักหลัง ความรู้สึกเกลียดมันอาจจะไม่ได้พุ่งไปที่ตัวเขาคนเดียว แต่เราอาจจะเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องรู้สึกอ่อนแอหรือเจ็บปวดแบบนี้
อ๋อ เข้าใจได้ครับ มันเหมือนเกลียดตัวเองที่ไปรักเขาอย่างนี้เหรอครับ
คล้ายๆแบบนั้นค่ะ ข้อ 2 คือ บางครั้งเราอาจจะเลือกคบคนที่ทำร้ายจิตใจโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอันเนี้ยอาจจะมีรากฐานมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก ที่อาจจะเชื่อมโยงความรักกับความเจ็บปวด หรือความรุนแรงบางอย่างไปโดยไม่ตั้งใจ
อืม เป็นไปได้
ข้อ 3 คือการพึ่งพิงกันมากเกินไปค่ะ คือในความสัมพันธ์เนี่ยบางทีเราอาจจะผูกติดกับอีกฝ่ายมาก จนรู้สึกว่าสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือไม่มีพื้นที่ส่วนตัว ความรู้สึกอึดอัดที่สะสมนานๆเนี่ยมันก็อาจจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความไม่พอใจหรือความเกลียดชังได้เหมือนกัน
ครับครับ
แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 4 คือ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบค่ะ ตอนแรกที่เราตกหลุมรักใครสักคน เราอาจจะโฟกัสไปที่ข้อดีของเขามากๆ แต่พอเวลาผ่านไปอยู่ด้วยกันนานขึ้น ข้อเสียเล็กๆ น้อยๆ ที่ตอนแรกเราอาจจะมองข้ามหรือรับได้ เช่น นิสัยส่วนตัวบางอย่าง การไม่ช่วยงานบ้าน หรือเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน
ครับ
มันอาจจะค่อยๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เรารู้สึกว่า เออ ทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
โห ฟังดูแล้วทั้งข้อมูลทางสมองทั้งทางจิตวิทยา มันดูจะสนับสนุนแนวคิดยิ่งรักยิ่งเกลียดจริง ๆ นะครับ คือมันไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยแล้ว แต่เหมือนกับว่าความรู้สึกที่มันเข้มข้นมากๆอย่างความรักเนี่ย มันสามารถพลิกขั้วไปเป็นความเกลียดที่เข้มข้นไม่แพ้กันได้จริง ๆ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญคือความเชื่อมโยงที่มันใกล้ชิดกันมาก ๆ ระหว่างความรักกับความเกลียด ซึ่งมันมีคำอธิบายรองรับทั้งในระดับชีววิทยา คือการทำงานของสมองอย่างที่เราคุยกันไป แล้วก็ในระดับจิตใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นกลไกป้องกันตัวเอง หรือการที่เราตีความสถานการณ์ หรือพฤติกรรมของอีกฝ่ายเปลี่ยนไปจากเดิม
ในบทความต้นทางเขาก็ให้ข้อคิดไว้นะครับว่าไม่ว่าเราจะเปลี่ยนจากรักเป็นเกลียดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความรู้สึกเกลียดชังนั้น มันสำคัญต่อสุขภาพใจของเราเองมากๆเลย เพราะการแบกความเกลียดเอาไว้ มันก็เหมือนเราทำร้ายตัวเองไปด้วยนะครับ
จริงค่ะ การปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกด้านลบพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะว่า ถ้ากลไกการสลับขั้วความรู้สึกที่มันรุนแรงมากๆ จากบวกสุดๆ ไปลบสุดๆ แบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์แบบโรแมนติกแล้วก็ มันจะสามารถปรากฏในความสัมพันธ์รูปแบบอื่น ๆ ได้ด้วยไหมคะ อย่างเช่น ความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือกับเพื่อนสนิทมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งมันเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ของความสัมพันธ์พวกนี้เนี่ยถูกทำลายลงไป มันจะเป็นยังไงได้บ้าง